ถ้าเพิ่นคลอดลูกออกมานี่ ถ้าเพิ่นบ่ได้กินนม
มันบ่ได้กินนมบาดนี้ ก็มานั่งเบิ่ง
พอลูก แม่น
มื้อใหม่มาจั่งพากันมาจับมานั่น
คือลูกบ่ได้กินนมนี่ เมื่อยได้มื้อที่ใหม่ มื้อที่สอง
จับมาบีบโลด
ครับ ฉะนั้นถ้างัวคลอดลูกออกมานี่ ต้องฟ้าวให้ได้กิน ชั่วโมงหนึ่งต้องฟ้าวให้ได้กินนมน้ำเหลือง
ลูกออกมาเป็นตัวแม่งามงาม ตัวบักใหญ่
ครับ ยิ่งถ้าเฮาปล่อยแล้ว เพราะว่างัวลูกผสมนี่ เพิ่นจะบ่ค่อยจะแข็งแรง พอคลอดมาแล้วนี่ เฮาต้องฟ้าวพยุง พอเพิ่นประมาณชั่วโมงหนึ่งต้องฟ้าวพยุงให้เพิ่นกินนมแม่เพิ่น เพิ่นก็จะขึ้น ว่าแต่แห้งแล้วมันก็จะลุกอยากแล่นโลดแหละงัวน้อยนะครับ แต่เฮาก็พยุงซอยเพิ่น เพิ่นก็ยังเปอยู่ คือต้องได้กินนมน้ำเหลืองไวๆ ครับ แต่ถ้าบ่ได้กินคือมื้อที่สองก็เมื่อยแล้วบัดนี้ เป็นนั่นแหละ
มื้อสามมาเมื่อยแล้ว
เมื่อย เมื่อย บ่เกินสองสามมื้อหรอก คันบ่ได้กินนมนั่น
บ่ได้กิน
แอ้แซ่โลด
เอาเข้าซองจับให้ดูด ครับ ก็บ่ดูดบาด
แม่น มันเมื่อย ฉะนั้นเกษตรกรครับ เลี้ยงงัว หลังคลอดลูกนี่ เฮาต้องดูแลสุขาภิบาลแม่เพิ่น แล้วก็ลูกเพิ่นนำ วิธีการดูแลแม่ เฮาก็ต้องให้เพิ่นอยู่แบบสบายๆ คอกสะอาด บ่ให้เพิ่นสัตว์งัวเพิ่นเครียดครับ สอง การดูแลลูกบัดนี้ จะต้องให้ลูกได้กินนม อย่างช้าอย่างไว อย่างช้านี่ก็ต้องบ่ให้เกินชั่วโมงหนึ่ง ต้องฟ้าวให้เพิ่นได้กินครับ นมน้ำเหลืองนั่นน่ะ ถ้าได้กินแล้วลูกเพิ่นจะแข็งแรงครับ แต่ถ้าบ่ได้กินบัดนี้
มันลักออก
เพิ่นจะเมื่อยแล้วบัดนี้ งัวน้อยจะเมื่อยถ้าบ่ได้กินนมน้ำเหลืองนะครับ
ลักออกคืน
ลักออกคืน ตื่นมายามมื้อเช้านี่ยังเห็น
พอเมื่อยแล้วก็นอนคอพับดังแห้งได้บัดนี้ ครับ เป็นแบบนั้นเด้ ครับ และแม่บัดนี้ พอลูกบ่ได้กินนมบัดนี้ครับ นมจะเบ่งบัดนี้ พอเบ่งแล้วบัดนี้ จะให้ลูกใกล้นมก็บ่ได้ เพราะมันเจ็บนมเลยครับ นมคัด คัดนม เกิดความเครียดบัดนี้นะครับ บางโตเฮ็ดให้เต้านมอักเสบเลย เพราะว่านมมันเบ่งแล้ว มันลูกบ่กินนมบ่ได้ เพิ่นก็เครียดเจ็บนมแล้วบัดนี้ครับ นี่แหละ ฉะนั้นเมื่อคลอดลูกครับ จะต้องฟ้าว เฮาต้องดูแลสุขาภิบาลทั้งแม่ทั้งลูกเพิ่น ฟ้าวให้ลูกได้กินนมน้ำเหลืองไวๆ ครับ
ลูกเหลือนมก็เตะไปมาเลย
นั่นแหละครับ เตะเพิ่นเจ็บนมเด้ครับ มันเครียดแล้วเด้ เพิ่นเครียดแล้ว
ปล่อยมานั่งเบิ่งเป็นมื้อ
ครับ
ปล่อยกินบ่ได้บาด
บ่ได้ คือถ้าเพิ่นกินเองบ่ได้ เฮาจะต้องพยุงให้กิน แต่ถ้าเพิ่นดูดบ่ได้ เฮาต้องรีดนมแม่เพิ่น
รีดแท้
รีดเลยครับ ให้กินบ่ได้ ลูกเพิ่นบ่ดูดเด้ เฮาจะใช้วิธีกรอก
กรอกเลยนะ
กรอก กรอก กรอกแบบใดก็ต้องเบิ่งว่าเฮากรอกแบบใด เฮาใส่สลิงบีบเข้าในหลอดอาหารเพิ่นเลย บีบกรอกกรอกกรอกเลย เพิ่นบ่ดูดเอง
อันนี้กรอกใส่ขวดแล้วก็ค่อยเอาเข้า
มันจะค่อย มันบ่ไว คือดูดใส่สลิงบีบปวดปวดเข้าไป พอเบิดได้ประมาณสัก ลิตรกว่าๆ หรือลิตรกว่านี่ครับ งัวน้อยจะมีแฮงโลด เพราะว่านมน้ำเหลืองน่ะ เพิ่นจะสามารถที่ไปดูดซึมและใช้พลังงานได้เร็ว
เอานมให้อันหยำบ่หยำบ่ยังซื่อๆ
ครับ นั่นแหละ
ให้ก็เขาไปจะว่าลูกเขา
คันเว้าภาษาบ้านเฮาก็คือยาดีนั่นแหละ นมน้ำเหลืองครับ แต่ทางหมอทางอาจารย์เพิ่นนี่ เพิ่นจะแนะนำว่าเป็นธาตุอาหารที่สมบูรณ์ต่องัวน้อยครับ ฉะนั้นเฮาก็ต้อง
โอ้ย แฮงเฮ็ดนำงัว
ให้ได้กิน ยิ่งงัวลูกผสมสูงๆ เลือดสูงๆ นี่ยิ่งเฮาต้องดูแลอย่างดีปานลูกพู้นแหล้วครับ
โอ้ย
สำหรับเกษตรกรเฮา ปล่อย
จิงเล่ลูกออกมาตัวแม่ตัวใหญ่เนาะ
ปล่อยปละบ่ได้เด้ครับ อ๋อ คือนมน้ำเหลืองสำคัญที่สุด ถ้างัวคลอดลูกใหม่
มันแน่น เฮาได้เห็นไว้มันออกกันไข่อยู่ อันนี้ผัดบ่เห็นมันออกเนาะ
ครับ
ตื่นขึ้นมา
เอา เป็นความรู้ประสบการณ์เด้อพี่น้องเกษตรกรเฮาผู้เลี้ยงงัว ฉะนั้นคลอดลูกมาจะต้องดูแลสุขาภิบาลทั้งแม่เพิ่นทั้งลูกเพิ่นให้ดีครับ นมน้ำเหลืองสำคัญที่สุดครับ สาเหตุ ถ้าเพิ่นบ่ได้กินนมน้ำเหลืองลูกก็เมื่อย ถ้าลูกบ่กินนมน้ำเหลือง บ่ได้กินเลย นมเบ่ง นมคัด ก็เจ็บนม ก็เกิดความเครียดและเจ็บนม แล้วก็บ่ให้ลูกกินนม แล้วแม่ก็เฮ็ดให้เต้านมอักเสบเลย
เวลาเฮ็ดแต่งัวกันเบิดคักอยู่นี่ล่ะ
เออ
บีไปกิน
อ่ะ เฮ็ดก็เลยเฮ็ดให้ลูกเพิ่นตายครับ นี่แหละ เฮาก็เฮ็ดให้เฮาเสียเวลาเสียโอกาสไป แทนที่จะได้ลูกงัว
บีบให้แล้วมัน
นะครับ
บ่ดูดบาดนี้
หลังจากที่ลูกเพิ่นตายนะครับ ได้จักเดือนแล้วนี่พ่อลูกเพิ่นตาย
บ่ได้เดือนเลย
ครับ
ก็ได้ยามฝนนี่ล่ะ
พอ 2-3 เดือนอยู่อะ เพราะว่าถ้าลูกบ่ได้กินนมนี่ งัวบ่เกิน 2-3 เดือน บางโตก็เดือน 2 เดือนก็ขึ้นครับ อาการเป็นสัดครับ อาการเป็นสัดขึ้นมาครับ นี่ก็เคสนี่ก็คือกันครับ ลูกเพิ่นตายจะเกิดจากบ่ได้กินนมน้ำเหลืองนะครับ อ่อนแอ พอมาเดือน 2 เดือนเพิ่นก็มีอาการเป็นสัดแหละครับ เดี๋ยวจะทำการผสมเทียมให้เพิ่น ฮะ โอเค เอาเข้าซองโลดพ่อ ครับ ครับ